ดูบรรยากาศสวยงามจังเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ จะถึงแล้วนะคะ เหลืออีกสามสิบกิโลค่ะ อุตรดิตถ์นะคะ บรรยากาศสวยงามจังเลยเป็นภูเขานะคะเนี่ย แต่พี่พลอยขึ้นมานะคะ มันเป็นภูเขานะคะ ภูเขาต่ำๆไม่สูงเท่าไหร่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะให้ดูนะคะสองข้างทาง แต่อากาศมันมันมันเพิ่งจะ ห้าโมงเองห้าโมงสี่นาทีตอนนี้นะคะทำไมมันมืดจังอ่ะพี่พลอยไม่เข้าใจ อ่าเพิ่งจะห้าโมงอ่ะ อากาศเหมือนแบบ ตั้งแต่สี่โมงแล้วอ่ะ อากาศเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะพี่พลอยไม่เข้าใจ อากาศทางเหนือเนาะอุตรดิตถ์นี่ก็คือเหนือแล้วใช่ไหมอุ้ยสวยงามจังเลยอ่ะพี่พี่ บรรยากาศดูสวยงามมากเลย โอ้ยเดินทางกันมาตั้งแต่เช้าออกบ้านมาเจ็ดโมงครึ่งกว่าจะได้มาก็นนนะเจ็ดโมงครึ่งกว่า เดินทางกันมาเรื่อยๆหยุดมาด้วยอะไรด้วยเนี่ยป้าก็เหนื่อยก็หยุดอย่างเงี้ยหยุดทานข้าวมั่งทานอะไรบ้างอะไรเงี้ย อีกอีกสามสิบโลค่ะนะคะ อีกสามสิบกิโลนะคะ อีกสามสิบนาทีนะคะ อีกสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> ถามว่ากินข้าวไหมไม่ได้กินข้าวนะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวกันมีแต่ว่า อ่า กินนมนะคะ แล้วก็กินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยทำบรรยากาศสวยจังเลยอ่ะ slowly ดี slowly slowly อุ้ย
Is that not replying?
บรรยากาศสวยจังเลยอ่ะ slowly รถเร็วๆรถเร็วๆ โอ้ยสวยงามจังเลย ไม่ได้มานานมากเลยอ่ะ แต่ก่อนนี้เคยมาอยู่บ่อยๆสวยมากเลยดูดูสองข้างทางทางโน้นเป็นเป็น โอ้ยแต่ก็ดีมากเลยอ่ะ อากาศดีมากเลยอ่ะ Slowly please slowly รถเร็วๆ ไม่ได้มานานแล้วค่ะ แต่ก่อนนี้มาตอนที่มาพลอย slowly นะ อ้าว แต่ก่อนนี้พลอยมาน่ะ ตอนนี้ทางยังไม่ดีอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้ทางดีมากเลย เขากำลังสร้างตอนที่พลอยมาตอนนั้นน่ะ ตอนนี้ทางดีแล้วเนี่ยดูสิอุ้ยบรรยากาศดูสิน่ะ สวยงามมากเลย อากาศสองข้างทางสวยงาม Stop ไหม
One,
รถ ก็จอดข้างทางกัน จอดข้างทางกัน เขาก็เหนื่อยเนาะพูดถึงอ่ะรถมาจากกรุงเทพงั้นเลยอ่ะ